สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้ครูพันธุ์จะผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ใส่พริกแกง1ช้อนโต๊ะ ตอนนี้กำลัง เจียวกระเทียมอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียม ก็จะเป็นพริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดค่ะ FC ค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ วันนี้เป็นผัดเผ็ดหมี่ค่ะ FC ค่ะ นี่ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ก็จะมีไข่ไก่3ฟอง ไข่เป็ด3ฟองค่ะ เป็น6ฟองค่ะวันนี้ค่ะ ไข่ไก่3ไข่เป็ด3เป็น6ค่ะ น่าอร่อยค่ะ น่าอร่อย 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 เดี๋ยวคุณพันจะตักออกครึ่งนึงนะคะ สีสวยๆไว้โรยหน้า นี่ค่ะ ตักออกสักครึ่งนึง ทีนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วหวาน ใส่ลงไปค่ะ ซีอิ๊วหวาน2ช้อนโต๊ะ ปึ๊บ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะ ซอสหอย ซอสหอย1ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะประมาณ โอ้โอเคค่ะ น้ำดื่มสะอาดใส่ลงไป น้ำดื่มสะอาด300มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาด300มิลลิลิตร ชูรส1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 2 3 3ช้อนโต๊ะ คมพันธุ์ไม่ให้หวานมากนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ตรงที่ช่วงที่เราผัดไข่ ใส่ลงไปเลยจ้า คมพันธุ์ใส่น้ำปลา 1ช้อนโต๊ะ ใส่ถั่วงอกลงไปผัด บางส่วนปึ๊บนี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยโรยหน้าอีกชุดหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะจะเป็นถั่วงอก แล้วก็จะเป็นเส้นหมี่จ้า เส้นหมี่ลงตรงกลางเลยจ้า นี่ค่ะ FC ค่ะ เส้นหมี่ลงไปผัดตรงกลาง เส้นหมี่คมพันแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะแข็งนิดนึง ต้องผัดให้อ่อน ซีอิ๊วดำจ้า ซีอิ๊วดำสัก2ช้อนโต๊ะ สีหมี่จะได้สวยๆ นี่ค่ะหมี่เริ่มอ่อนละ เส้นหมี่อยู่ข้างในนี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มอ่อนแล้วจ้า โอ้โห นี่ค่ะ สี2ช้อนโต๊ะนะคะ เข้มดีจริงๆ ถั่วงอกลงไปอีกเลยค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ที่เราผัดไว้อะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้สีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ โอ้โห ผัดให้แห้งสักหน่อยหนึ่ง ผัดหมี่จ้า
ตำส้มตำดีกว่า
ผัดไทยจ้า ผัดไทย ผัดหมี่ ผัดหมี่ ใส่ต้นหอมลงไปจ้า นี่ค่ะ FC ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไป ให้แห้งสักหน่อยนึง ตอนนี้เราจะใช้ส้อมนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ส้อม ใช้ส้อม โอ้โห ผัดเผ็ดหมี่เลยค่ะ วันนี้ค่ะ ใส่พริกแกงด้วยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอร่อย อร่อย อร่อย ผัดให้แห้งนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ โอ้โห มาเด้อค่ะพี่น้อง ผัดเผ็ดหมี่ค่ะพี่น้องผัดเผ็ดหมี่ คุณนะ โอ้โห ครูวรัญยูบอกว่าจะตำส้ม นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ผัดแห้งๆสักหน่อยนึง นี่ค่ะ โอ้โห อร่อยเลิศเลยค่ะ แซ่บเลยค่ะ FC ค่ะ แซ่บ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  มาด้วยค่ะพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม กำลังดีเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โห เหนียวนุ่มกำลังดีเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ FC ค่ะโอ้โห เส้น เหนียวนุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมี่คำพันธุ์สุดยอดค่ะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์ตักใส่ถาดก่อนนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดเผ็ดหมี่อร่อยอร่อยสูตรเด็ดที่รับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่เต้าเจี้ยว2 ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ใส่เยอะหน่อยค่ะประมาณ10-12 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทราย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ผัดเผ็ดหมี่คำพันธุ์ค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันนะคะเด้อนี่ค่ะ น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ เต้าเจี้ยว2 ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว2 ช้อนโต๊ะซอสหอย1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาด300มิลลิลิตร มีครึ่งกิโลกรัมค่ะ มีถั่วงอก มีต้นหอม แซ่บแซ่บพี่น้อง ไข่ไก่3ฟอง ไข่เป็ด3ฟองค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ใส่ชูรสลงไปด้วยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พบกับคำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ